กระแทกแล้วอะไรกระแทกอยู่ข้างเดิมเข้าใจไหมครับเช็คไว้ พร้อมขอ10 ที1 1 2นับเป็น1พร้อมปึ๊บ1ปึ๊บ2เช็คไว้พร้อม2มา กระแทกมาข้างหน้าเช็คมา3วางก่อนครั้งแรกอ่ะทีเช็คปึ๊บปึ๊บ1 2ทรงตัวให้อยู่ยกเข่าสูงเช็ค5ขึ้นมาปึ๊บ1 2ไป มาต่อไปเช็ค footwork กระแทกแรงๆเวลาเขาถีบเวลาเขาจะเตะมาอะไรเนี่ยเราจะได้ถีบเขาก็เด็น1เช็ค2 ที2 ที อย่าคล่อมตัวเช็ค2เช็ค โทษทีโทษทีผมพูดผิด2ครั้งที่2เพิ่มขึ้น1 2 ที 2 ที เช็คไว้3ขึ้น1 ทีก่อน1 1 2เช็คไว้ทรงตัวให้อยู่เพราะตัวอยู่ตรงกลางอย่าตัวอยู่ด้านข้างขาห้ามอยู่ด้านข้างเช็คไว้ พร้อมอ่ะมานี่มามากระแทกมา1 2มา ปึ๊บ เอามาเช็ค เดี๋ยวทอยเดี๋ยวทีมสบายเร็วๆนั่นแหละ1 2มา กระแทกมาให้มันตรงๆเช็คขึ้น1ก่อน1กระแทกแรง1อุตส่าห์ให้ถีบเนี่ย ถีบ กระแทกมา1 ทีก่อน1 ทีก่อนฟังไหม1 ที เช็คก่อน2 ทีขึ้นเลย ไป
มีไหมคะคุณครู
ฮะ
มีประโยค
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วทีมสบายแล้วเนี่ยเป็นการ เช็คพร้อม1ยืดตัวไว้2 ที กระแทกมา ปึ๊บ1 2 2แล้วเช็คไว้3ปึ๊บ ดี 4แรงๆเลย ยืดตัวหน่อยพุ่งมาหน้า5ปึ๊บมา ข้างหน้าเลย พร้อมเป็นการกัดขวา เป็นการกัดขวากัดขวาเช็ค1 1 2 footwork ไว้ footwork ปึ๊บ2มา2มา กระเด็นไหม เราถีบอยู่อย่างเงี้ย เนี่ยเราถีบอยู่อย่างเงี้ยกระเด็นไหม ไม่เอาใหม่เริ่มหนึ่งใหม่หนึ่ง สองที ครั้งที่สองเหยียดแรงๆเลยสองเร็ว ครั้งที่สองไม่ใช่สองทีสอง หนึ่งสองมา เช็คไว้เช็คไว้อยู่เช็ค footwork ไว้สาม ถีบแรงๆขึ้นเลยหนึ่งสอง ขาอย่าไขว้ดิเช็คไว้ เช็คไว้ สี่ขึ้น หนึ่งสองขึ้นมา footwork ไว้ห้า หนึ่งสอง ไปถีบแล้ว
มาทิม
นักเลงนักเลงนักเลง ถีบตีเลยมา พร้อม เช็คเตรียม หนึ่ง
สวัสดีครับ
ปังแรงๆสองที พร้อม footwork ไว้สวัสดีครับสองขึ้น
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยฟังดิเอาไงสองถีบ
พุ่งพุ่งให้แม่น
หนึ่งทีก่อนแล้วค่อยเป็นสองสองมาหนึ่ง สองทีขึ้นปังปังพูดด้วย footwork ไว้เช็คไว้สามถีบ ไม่หนึ่งก่อนแล้วค่อยสองครั้งที่สามหนึ่งสองที ครับลูกเช็คไว้ สี่
ครับสวัสดีครับ
ครับเลยครับ footwork ไว้ครั้งที่ห้าถีบ หนึ่งสอง
ไม่หยุดแล้วครับ
เสียง ไปไปดูหน่อยนะ
เที่ยวทะเลครับ
มา
ว้าวว้าย
ออฟ
จันทบุรีครับ
footwork ครับหนึ่ง สองทีมา เหยียดเลยสองมาถีบหนึ่งสองขึ้น เช็คไว้สามถีบ แรงๆดิ เช็ค footwork ไว้สี่เร็ว มาถีบ เช็คไว้ห้า ขึ้นหนึ่งสอง ไป มาสุดท้ายแล้ว ดูการ์ด เปลี่ยนการ์ด หนึ่ง สอง หนึ่งทีแล้วพร้อมเช็คสอง โดนไหม ไม่โดนทำทำไมเช็คใหม่ หนึ่ง สองที่ เลือกไว้ สอง ปึ๊บ เช็คไว้ สอง ปึ๊บหนึ่งสอง เช็คสามอันที่สามมาเริ่มหนึ่งสอง เช็คไว้ footwork ไว้ดิสี่ footwork ไว้ห้า เอามา ไปเอา อันนี้มาลูกแล้วก็ ข้อเอามาวางเอามา เอานี้มาโครงเนี่ยแล้วเอาข้อมาเสียบเช็คไว้เตรียม พร้อม หนึ่งเมื่อกี้ข้างไหนอะ
เมื่อกี้
โอเคเราไปเปลี่ยนข้าง หนึ่งขึ้น
เออ
นู่นข้อนู่นข้อนู่นพร้อมเช็คหนึ่งสองขึ้น
เออเออ
กูถีบกูแล้วเฮ้ยนักเลงเหรอ พร้อมเช็ค สองเทป เล็งกันแน่นดิ นี่อุตส่าห์ให้ถีบกูเนี่ยถีบแรงๆดิสองสาม เร็วหนึ่งสอง Footwork footwork ตลอดอ้าวปึ๊บ เอฟหนึ่งสอง ทรงตัวให้อยู่อย่าเสียดิขึ้น ปึ๊บหนึ่งสอง อ้าวไป เอา